สวัสดีครับคุณผู้ชมและสมาชิกทุกๆท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกทางบ้านครับมารับชมตัวเลขก็จะเป็นเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนะครับที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับก็จะพาสมาชิกทางบ้านนะครับมาช่วยกันดูช่วยกันแปลนะครับคลิปนี้ครับจัดทำขึ้นเป็นงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับก็ในส่วนของตัวเลขนะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอเหมือนเดิมนะครับก็จะทำขึ้นเป็นแค่แนวทางนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปพร้อมๆกันครับสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนะครับในงวดนี้ครับ ไม่ทราบว่าสมาชิกทางบ้านนะครับจะมองเห็นเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาสมาชิกทางบ้านนะครับไปช่วยกันแกะทีละตัวนะครับก็สำหรับตัวเลข ตัวแรกนะครับแถวบนครับจุดนี้นะฮะตำแหน่งนี้เป็นหมายเลข5นะครับแอดเองก็ยกให้เป็นหมายเลข5ครับ แล้วก็ตัวเลขถัดมาครับตัวกลางนะฮะคล้ายๆเลข 7นะครับไม่7ก็1นะฮะ แต่แอดก็ขอยกให้เป็นหมายเลข7นะครับเพราะว่ามีเค้าโครงสัดส่วนน่าจะได้หมายเลข7นะครับก็ถัดมาครับได้หมายเลข4ตำแหน่งนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้ครับยกให้เป็นหมายเลข4กันครับ แถวบนครับมองเห็นตอนนี้5 7 4นะครับถัดลงมาข้างล่างข้างล่างก็จะมีเลข2หลักนะครับตำแหน่งนี้ครับก็ยกให้เป็น หมายเลข9ได้นะครับ น่าจะเป็นหมายเลข9นะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะฮะ ก็ ถัดมาครับผู้ชมถัดไปทางขวามือของเลข9นะครับตำแหน่งนี้นะฮะก็ เป็นหมายเลข1นะครับตำแหน่งนี้เป็นหมายเลข1ข้างบนน่าจะได้หมายเลข7ข้างล่างน่าจะได้หมายเลข1นะครับหรือว่าสมาชิกทางบ้านมองเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันไปก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับก็สำหรับชุดตัวเลขนะครับที่แอดมองเห็นทั้งหมดนะครับมีหมายเลข5นะครับแล้วก็7แล้วก็4นะฮะแล้วก็ข้างล่างครับหมายเลข9แล้วก็หมายเลข1นะครับเป็นชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัวนะครับที่แอดมองเห็นนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับที่มองได้นะครับสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายวัดสว่างอารมณ์นะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2565 นะครับก็สำหรับชุดตัวเลขนะครับสรุปให้ก็มีชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัวตามนี้ครับเป็นหมายเลข5 7 4แล้วก็91นะครับ9กับ6ก็ลองกันไว้ด้วยนะครับคนชอบกระดกหัวนะฮะ6191ก็ได้นะครับแล้วก็ชุด2ตัวนะครับที่จับคู่ให้ทั้งหมดก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับก็ถ้าหากรับชมและถ้าชอบก็สามารถตามได้นะครับหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกๆท่านนะครับจงโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับขอขอบคุณมากครับ